ผมจะมารีวิวยางแบรนด์โยโกฮาม่าซึ่งเป็นรหัส เอ ดี ศูนย์ แปด ก่อนหน้านี้มันมีหลายๆคนชอบบอกว่าเฮ้ยยางเนี่ยแพงเกินไปยางเนี่ยแม่งอยู่บนฟ้ายางแม่งแตะไม่ได้ซื้อไม่ได้
I am a Yokohama.
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวยางแบรนด์โยโกฮาม่าซึ่งเป็นรหัส เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ กับ เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เอส นะครับหลายๆคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเฮ้ยมันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าเนี้ยผมจะมาอธิบายให้ฟังก่อนว่า แน่นอนแหละก่อนหน้านี้มันมีหลายๆคนชอบบอกว่าเฮ้ยยางเนี่ยแพงเกินไปยางเนี่ยแม่งอยู่บนฟ้ายางแม่งแตะไม่ได้ซื้อไม่ได้นะครับแต่มันเคยมีคนแม่งเคยสงสัยกันมาตั้งแต่ก่อนแล้วว่าแต่ก่อนเนี่ยทำไม สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด เอ ดี ศูนย์ แปด เส้นหนึ่งเนี่ยเกือบหมื่นบาทแต่ย้อนกลับไปเนี่ยทำไมยางรถ พี พี วี หรือรถ เอส ยู วี เนี่ยที่บางคนเอาไปใช้กันในเบอร์ สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด สองห้าห้า สี่สิบ สิบแปด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ถึงเส้นหนึ่งแค่ หกเจ็ดพัน บาทแน่นอนแหละมันเกิดการคิดกันแล้วว่าเฮ้ยตลาดยุคนี้นะครับคนมักจะซื้อยางด้วยความสวยงามเกี่ยวข้องแล้วแต่คนไม่ได้สนใจเรื่องคุณภาพยางมากขนาดนั้นแน่นอนมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ยางตัวนี้
Okay.
launch ออกมาใหม่นะครับแน่นอนมันจะไม่มี เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ แล้วหลังจากนี้หมายความว่าถ้าใครหา เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เนี่ยคุณจะเจอยางในราคาทุนแพงราคาแพงคุณภาพท็อปที่สุดของ เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ นะครับหน้าตา เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ กับ เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เอส เหมือนกันทุกอย่างต่างกันที่แก้มยาง ต่างกันที่ความนุ่มนะครับแก้มยางของ เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เอส เนี่ยนะครับแก้มแม่งนุ่ม นุ่มแบบชัด และเนื้อยางไม่ได้เหนียวเหมือนแต่ก่อนนะครับ เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เนี่ยจะเป็นยางที่เนื้อยางเนี่ยจิกและเหนียวเข้าร่องเห็นลายมือนะครับแล้วก็แน่นอนแก้มแข็งกว่าเยอะนะครับฉะนั้นน่ะแน่นอนมันกำลังเข้าสู่ตลาดแมสยางที่เป็น เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เอส ในอนาคตทุกคนจะไม่มี เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ ใช้แล้วจะเป็น อาร์ เอส ทั่วประเทศ
Okay.
แต่ เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ เอส ถ้าทุกคนต้องซื้อกันควรจะได้ราคาที่เฮ้ยมันเป็นราคายุคปัจจุบันคือเส้นหนึ่งประมาณผมเชื่อว่าสิบห้าเนี่ยราคาขายน่าจะตกอยู่ไม่น่าจะข้าม สี่พัน แต่แต่ก่อน เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ ห้าพัน นะนะครับในกลับกันเนี่ย เอ ดี ศูนย์ แปด ขอบสิบแปดเนี่ย Civic Mazda ที่ชอบใช้กันเนี่ย เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ แต่ก่อนเส้นหนึ่งเกือบหมื่น อาร์ เอส จะอยู่ราคา หก เจ็ด แปดพัน ฉะนั้นเนี่ยเราต้องอธิบายกันแบบนี้ว่าเฮ้ยหน้าที่ผมแค่มาอธิบายว่ายางมันกำลังเปลี่ยนไปตามตลาดที่ทุกคนต้องการแต่กับการ
Okay.
compound ยางอย่าคาดหวังว่ามันจะดีกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าคนที่ชอบนุ่ม คนที่ชอบความที่เงียบขึ้น ตัวใหม่ อาร์ เอส อาจจะตอบโจทย์กว่า เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ ตัวเก่า คนที่ชอบสายจิกสายซิ่งสายเบรกดี เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ ตัวนี้อาจจะเหมาะสมกับคุณมากกว่าแต่มันจะกลายเป็น limited มันจะไม่มีผลิตแล้ว
Nope.
ฉะนั้นใครชอบอย่าลืมมาจัดกัน หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า สองสองสี่ สิบ สิบแปด สองสามสี่ สิบ สิบแปด มีที่ P2013 เป็นราคาเคลียร์ล็อตสุดท้ายแล้วใครสนใจรีบมากันนะครับแล้วก็คลิปนี้ออกไปนะครับก็อยากให้ทุกคนทั้งผู้บริโภคและผู้ขายเข้าใจตรงกันว่าหน้าที่ผมคือมาอธิบายยางเนาะฉะนั้นใครอยากขายตัวไหนใครใครยังไงเชิญตามสบายสวัสดีครับ